เอาเลยครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ผมเองก่อนนะครับ ซึ่งวันนี้ผมมาเล่น map Easy Obby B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  วันนี้เรามาอยู่กับแขกรับเชิญที่มีชื่อว่าคุณไนท์จากช่องไนท์เกมมิ่งส่วนคนนี้พี่
สวัสดีครับ
พี่มุก ไม่มีช่องนะ
เห็นไป
มาวันนี้เรามันจะมาปากัวกัน
คือพี่ก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมคือเวลามัน สม
สม
แหมมาถึงตาแรกก็ตายซะแล้ว
ตายต่อหน้าท่านผู้ชมเนี่ยนะ
ตายต่อหน้าประชาชนผู้มีเกียรติสูงศักดิ์ทั้งหลาย
สองแล้ว ตายอีกไป
ถ้าเกิดถ้าเกิดอยากดูในอีก
โอ้ กระโดดทำพื้นนี่
มันกระโดดเอง
ถ้าเกิดอยากดูอีกมุมหนึ่งของช่องพี่ไนท์นะคะ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ช่องนะครับ เป็นอีกมุมหนึ่งของพี่ไนท์ไอ้ของของของคลิปเนี้ย แหละ
เออ
ว้าว
รู้สึกเหมือนแบบว่า เพื่อนไม่รอ เพื่อนเพื่อนทิ้งเพื่อน
โอเค เดินไปเลย เดินแบบรวดเร็วทันใจ เอ้ย อย่าบังนี่ ตึ๊ดตึ๊ด
เขาคนนี้น่าจะยืน
ตึ๊ดตึ๊ด
เอ เอฟเค แน่นอน
ตึ๊ด น้องบอกว่าพี่พี่มุกจะตามหลังเรามาแล้วนะ
อะไร
เดี๋ยวพวกคุณมาถึงกันไวจังเลย
อะไรเป็นอะไร
เดี๋ยวพวกคุณทำไมพวกคุณมาถึงจังกันจังไวจัง
รอด้วย คือเองต้องโทษคนนั้นด้วยกูมันเดินมันยืนบังทางอยู่ไง
โอ๊ยอีห่าเอ้ย ขอโทษ
เดี๋ยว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 ผักโอ๊ย
ถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่ได้ยินเสียงพี่ไนท์เดี๋ยวผมจะเอาไว้ใกล้ๆเลยครับ มันได้ชัดเจน
ช่วยไม่ได้
ฮึบ
ช่วยไม่ได้ อี พี หนึ่ง
ฮึบ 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 โอเค อันนี้ต้องใส่ส
แหมกว่าจะมาถึง
อันนี้ใส่ speed เลย
โอ
มึง
้ โอ้โหโอ้อย่าดัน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  นี่คุณเป็นคนยังไงเนี่ยฮะ
โอ้โห
ทำไมคุณชอบดันเพื่อนเนี่ย
ฮึบ
เราไม่ได้ดัน
ฮึบ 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 ฮึบ
เฮ้ยเดินให้มันเร็วหน่อย มันเป็นเต่าอยู่ได้
เราต้องเดินไปอย่างมีสติ โอ้โห อันนี้ยิ่ง มันยากกว่าเดิมเลยนี่ ยังกระโดดรัวๆพวกคุณอยู่ไหนกันนะผมอยู่
ไปแล้ว
stage ที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้
เออก็กำลังจะตามไปเนี่ยแหละ
พวกคุณอยู่ข้างหลังผมหรือ โอ้โห
เฮ้ย
ไม่เห็นเลย
ยังเร็วเราต้องปล่อยเราต้องปล่อย โอ้ย ใครวะมันผลักตก
ไม่รู้
ไม่รู้ ทำเสียงใส่ซื่อบริสุทธิ์กบเกลื่อนความผิด
ใช่ ที่เขากลบเกลื่อนความผิด
นนนนช่องเองชื่อ
ไนท์เกมมิ่งครับ
ภาษาอังกฤษเหรอ
ใช่
ส่งมาในแชท
ช่องของผมชื่อเบคองทีวี เอ้ย คอน คอน ไม่ใช่คอง พูดซะเสียทรงเลย
เดินไปเลยเดินไปเลย เดินไปเลยเออทางนี้เหรอ
ว้าวว้าว ว้าว
เดินบ้าน เองเดิน
เอื้อตาย
เออนั่นแหละเออไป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 ต่อเลย ไปต่อเลย
เดิน เดิน เดิน
เออนั่นแหละเออ
เดินเดินเดิน เดินเดิน
ไออานนท์ต้องตอบเพื่อนเนาะ
พอดีอะนะ ก็นะผมมันเซียนปลากัว อยู่ห่างจากพี่ไนท์มาก
ก็ก็อืมก็ตั้งแต่เริ่มแรกพี่ก็มาต้องมารอนางไข่มุกมันเดินเนี่ย เดินก็ช้า
หรอ มึงอ่ะ
โอ้ เมื่อกี้เราจะเดินไปในลาวาทำไม
อันทำไมอานนท์ช้าจังเลยอ่ะ
อ๋อเดี๋ยว
โอ้โห พูดเหมือนตัวเองไม่ช้าแหละ เย้
ไม่เป็นพ่อเลย
เอาคุณอยู่ไหนกันน่ะผม มาไกลแล้วนะ
ใช่ผมก็ไปไกลเหมือนกันมาไกลไปไกล
มาไวไปไกล มาไวไปไว
พี่กำลังสื่อว่ามาไกลไป
อะ มา มาไวไปช้า
เอ๊ะ กรไปไหนแล้วกรเหมือนกรทิ้งเพื่อนอะ
ใช่ผมทิ้งเพื่อนผมกระโดดรัวๆเลย
พี่เป็นคนดี
เกลียดเพื่อนตัวเองไง ด่าเพื่อนตัวเองว่าช้า ว้าว เพื่อนดีๆมากๆเลย
ใช่เป็นเพื่อนที่ดีมากๆเลยอืดเต่า
ทำไมตอนนี้หนูหนูเริ่มรู้สึกลายตาแล้ว
ไปไปต่อเฮ้ย
ไอ้
เกาะเพื่อนกิน
อ้า โอ้ยลายตา
อ๋อนึกว่าตาย แหม
ก็นะผมเป็นเซียนปลากลัว เมื่อกี้ยังร้องอ้าอยู่เลย
เฮ้ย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 
โต ผมไม่รอนะจ๊ะ
เฮ้ยคนอื่นเขาอุตส่าห์รอเคยจำจำตอนนั้นได้ไหม จำนึกความหลังจำตอนนั้นได้ไหมที่ข้าเคยรอเองอ่ะตอนที่เองมาช้า
ที่ไหน
ที่ข้าปัดเงินห้าบาทลงใต้โต๊ะอ่ะ
เออ
ตัดเงินห้าบาท ว้าว ว้าวมันใช้ไปทำอะไรได้มั้งเนี่ย ก็อันเนี้ยนะ
จำตอนนั้นได้ไหมที่ข้าเคยช่วยเองขึ้นมาจากบ่อน้ำพุร้อน
ตอนไหนวะ
เออ ตอนไหนวะ
เออ
พูด
ไอ้อานนท์
พูดเองงงเองคืออะไรนี่
อุ๊ย เองอ่ะชอบผลักให้
มันเอาแต่มุกเดิมๆไม่ไม่ใช่มุกเดิมนะ มันเอามาเป็นบล็อกบล็อกเลย มันจะ เด็กเรามาเป็นบล็อก
วอนไป
ตอนนี้ทุกคนก็ไม่เห็นผมเลยนะคะ เพราะว่าผมมันเซียนเกินอะนะ ช่างเป็นผู้ผู้ชายที่เก่งกล้าจริงๆ เฮ้ยหนูสงสัยอย่างหนึ่ง
คือตอนเนี้ยด่านเนี้ยตกไปสิบรอบแล้ว
พี่นายไม่เก่งไง
อย่าพยายามเลยมุก อย่าพยายามเลย
เพราะพี่นายไม่เก่งไง
ไปต่อกันยาวๆ
แล้วเขาจะผลักเองตก
เออ กรรมตามสนองตกด่านนี้แน่
ไม่มีทางตกหรอกได้
โอ้ยรู้สึกแหลกจังเลย เฮ้ยเมื่อกี้เห็นศพใคร พี่นายแฮก คุณน่ะ จี เอช เอ็น อะไรอ่ะ จี เอช report เลย จี เอช
ไปทางไหน
ใช่ไหมอานนท์
ไปทางไหน ฮะ ไปทางไหนทางซ้ายขวา เฮ้ย
เดี๋ยว report มันไปแล้ว
ทางไหน
จี เอช น่ะมันโกง พี่นายเมื่อกี้หนูเห็นมันลอยต่อหน้าต่อตาเลย
ไป
พี่นายหนูกำลังไปจุดสูงสุด
อืมรู้แล้วไม่ต้องบอกก็รู้
ของสิ่งที่เรียกว่าการผ่านด่าน
โอ้ย รีบเดินบอกให้รีบเดินบอกให้รีบเดินอย่าหากำไดใครก่อกำนั้นตอบแทน ชั่ว เก่งมุก เราไม่ได้ด่า เราชม
กำ
เหรอ
กำได้
อ่า โอ้ย นี่ทำไมเองคือแบบ เองน่ารำคาญอ่ะก็เลยไหม
อะไรเล่นอยู่ดีๆก็ว่ากู นิสัยไม่ดีเลยอ่ะ
ทำไมต้องแอป
เราไม่ได้แอป
ใช้แอปอะไรมาเสียงเพราะจัง ใช้แอปอะไรเสียง ฮะ
ก็พี่พี่ พี่มุกเขาเป็นผู้หญิงนี่ คือหนูอยากรู้ว่าพี่ไนท์มีเพื่อน เพื่อนทุกคนของพี่ไนท์เป็นผู้หญิงหมดเลยเหรอ
ไม่อะ
ไม่ไม่
ใช่
หมายถึงคนที่เป็นเพื่อนพี่ไนท์อ่ะ
คือมันคือไม่มีเพื่อน คือไม่มีเพื่อน คนไหนจะมาเล่นกับเพื่อนพี่เลยส่วนฟ้าคุณฟ้านั้นคุณฟ้าเขาก็ไปเล่นเกมกับ คนอื่นหรือไม่ก็ไปคุยกับเพื่อนของเขาก็เลยเหลือแค่คนนี้คนเดียวที่ชวนเล่น Roblox ตั้งแต่แรก
เราบอกเราบอก
เออ มันก็เหมือนกันแหละ
เออ
ว้าว
คนบางคนอาจจะมีการออกเสียงที่แตกต่างกันโอ๊ยนัดนิชา ทำไมเดินมาถึงตรงนี้เร็วจังเต่าเฮ้ออืดเต่า บายบายนะนัทนิชา เย้มาถึงเลยเอ๊ะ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  ดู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  ดูดู ดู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  โอ้ช้า ต่อไปสีขาว สีขาวดีขึ้นสีฟ้าดีขึ้น สีเขียวดีขึ้น โอ้ยสีเหลืองดีขึ้นสีส้มดี ดูสีส้มเร็วเกิน โอ้ สีแดง
ไม่เป็นไม่เป็น
โอ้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 ย โอ้โหย โอ้โหโอ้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 ย
พวกคุณอยู่นานไหนกันน่ะ
เออคือเราก็ ขึ้นมาจนถึงที่สุดแล้วอะทำไมอะ ฮะ
อะอะไรนะ
ขึ้นมาจุดสูงสุดแล้ว
เห็นเห็นเห็นอะไรสีแดงไหม
ไม่
แต่หนูมาก่อนพี่ไนท์หนูชนะ
เองเราเป็นเดอะแฟตเว้ย
อืม โอ้ย โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไป
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดปิดด้วยกัน พี่นายพอปิดด้วยกันอ่ะ
ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
Please wait me
บาย
เอาล่ะ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมไปกดไลค์ช่องเอ้ยกดไลค์กดติดตามช่องพี่นายแล้วก็ช่องผมด้วยนะครับ ไปละจุ๊บจุ๊บ